คุณณรงค์นะฮะเรื่องที่ดินติดป่าสงวนนะครับ สวัสดีครับ คุณณรงค์ครับ
ครับผม
ครับผม มีปัญหาอะไรครับที่ดินครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ถามเลยครับถามเลยครับเข้าประเด็นแล้วครับ
พี่
อ่าที่ดินสคหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
ที่ดินสคหนึ่ง จ้างเจ้าหน้าที่ที่ดินอำเภอขึ้นมารังวัดขอออกโฉนด เกือบสองปีแล้วขึ้นมารังวัดแล้วเกือบสองปีแล้ว ค่า ทุกอย่าง ค่าพาหนะค่าใช้จ่ายไปแล้วแต่เงียบเลย
อืม
อืม คุณ พี่ณรงค์ออกจากโทรทัศน์มาเดินออกมาอย่าฟังเสียงโทรทัศน์แล้วฟังคุยกับผมทางโทรศัพท์อย่างเดียว
อืม
ไม่ได้ควางไม่ได้ควางครับไม่ได้ควางครับ
นะ เออเห็นเสียงมันก้องมาโอเค
เสียงมันสะท้อนกลับมา
สะท้อนกลับมา
อาจจะเดินไกลจากทีวีมาหน่อยหนึ่ง
ครับผม
อืมอืม
ครับ มันจะได้ไม่ได้ยินเสียงเรา
ครับได้เลยได้เลยได้เลย
เออนะให้คนที่บ้านได้ดูแล้วแล้วพี่ก็มาคุยโทรศัพท์อย่างเดียวนะพี่นะ
ครับ อืม
ครับผมครับผม
ไปยื่นไว้ที่อำเภออะไรเนี่ยที่ดิน
โคกโพ
โคกโพ
ที่ดินโคกโพนะ
ครับ
เอ่อพี่ไปรังวัดปีไหนครับ
ปีหกสาม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
ปีหกสามพี่
แต่จำไม่ได้ว่าเดือนไหนเดือนอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
เอ่อปีหกสามเนี่ยพี่ได้ยื่นขอรังวัดที่สคหนึ่งนี้ตอนปีห้าสามหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ หกสามครับหกสาม
เนี่ยนะเดี๋ยวมันมีนัยยะอยู่นิดหนึ่งนะเออตรงนี้สำคัญนะ
อืม อืมอืมอืมนี่แหละ ครับ
ถ้าพี่ไม่ได้ยื่นขอออกโฉนดพี่ถ้าพี่ไม่ได้เอาสคหนึ่ง
ฮะ
ไปยื่นขอออกโฉนดก่อนวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อืม
นะครับถ้าพี่ไม่ได้ไปยื่นก่อน
ครับ
อันนี้พี่ต้องไปร้องศาลอย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าพี่ยื่นไว้ก่อนแปดกุมภาพันธ์ห้าสามพี่ก็ได้สิทธิ์นะครับได้สิทธิ์
อ๋อ
ได้สิทธิ์ที่จะให้เจ้าหน้าที่สปกเนี่ย
ไม่ต้อง
มาทำการรังวัดซึ่งเขาอาจจะมารังวัดปีหกสามไง
ครับ
เพราะว่าเขายื่นไว้ตั้งสี่แสนแปลงทั้งประเทศ
ครับครับครับ
อืม
ตั้งแต่กุมภาห้าสามเนี่ยนะ
อ๋อ
ฮะ
สี่แสนแปลงทั้งประเทศแล้วเขาเขาทยอยรังวัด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 
ครับ
อ่าแต่ถ้าของพี่เนี่ยนะไม่ได้ยื่นก่อนแปดกุมภาห้าสามของพี่ต้องยื่นศาลอย่างเดียวพี่ต้องเอาหนังสือที่เขาทำการรังวัดไปยื่นต่อศาลนู่นนะพี่
อืม
ครับผม
อืมแล้ว
อืม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
เจ้าหน้าที่เขาไม่ เออแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่แจ้ง
เข้าใจแล้วครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาไม่บอกเหรอ
พี่ณรงค์เหรอเขาไม่บอกเลยว่าพี่ต้องไปยื่นร้องต่อศาล หรือเขาบอกแล้วหรือพี่ไม่เข้าใจ
วันก่อนยังไม่บอกครับ วันก่อนยังไม่บอกครับมาบอกวันนี้ครับ
เอาละ
<laughs> บอกวันนี้คือบอกในรายการเราบอกหรือว่าเจ้าหน้าที่บอกครับ
ครับครับผมเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วใช่ไหมเออ
เออเอาเอาเอา
ครับ
นะต้องไปยื่นต่อศาลนะพี่นะให้ศาลเขาไต่สวนเพราะว่านี่แหละเอาหลักฐานที่ที่เจ้าหน้าที่เขารังวัดเนี่ยไปยื่นต่อศาลศาลไต่สวน
อืม
ว่าโอเคเป็นสปกไอสเอ่อสคหนึ่งถูกต้องถูกต้องเอาคำพิพากษา
ครับผม
อืม
ไปยื่นออกโฉนดได้เลยทีนี้ครับ
ครับ
อ่าครับ
นะครับ
อ่าไม่งั้นรอกันตายเลยพี่
<laughs> รอก็ไม่ออกสักที
<laughs> เออรอไม่
เออ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ออกสักที
เข้าใจแล้วครับ
ครับพี่ณรงค์
ครับสวัสดีครับพี่ณรงค์
จ้าสวัสดีครับอืม